ครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมากเด็ดคนดังนะครับ ซึ่งวันนี้เป็น EP ของใครหรือตอนของใครเนี่ยมาดูกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็คือทุกคนอาจจะเห็นในปกกันแล้วว่าเป็นของ shin jinseo นะครับ ซึ่ง shin jinseo เนี่ยถ้าตอนนี้ ไม่ว่าจะถามใครเลยนะครับผมว่าให้ถามใครเลยก็ได้ที่ไม่ bias แบบในวงการหมากล้อมบนโลกนี้เลยครับผมว่าทุกคนก็คงตอบเป็น shin jinseo ในเสียงเดียวกันหมด เพราะว่าทั้งผลงานทั้งฝีมือหรือว่า rank อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ shin jinseo เป็นที่หนึ่งเกือบหมดเลยนะครับ แต่ว่า shin jinseo เนี่ย ด้วยประวัติของเขาเนี่ยคือเขาได้แชมป์โลกเอ้ยไม่ได้แชมป์โลกครับได้ เขาเรียกอะไรอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย ในเว็บ gofago.net นะครับตั้งแต่ปี 2018 เลย แต่ว่าในปี 2018 และ 2019 เนี่ยก็คือเขาไม่เคยได้แชมป์โลกเลย ก็คือใน 2 ปีเต็มๆเนี่ย แม้กระทั่งเขาจะอยู่อันดับหนึ่งในเว็บแล้วก็ตามคือใน rank ตาม rank แล้วก็ตามแต่เขาก็ยังไม่เคยได้แชมป์โลกเลยแต่ว่า เขามาได้แชมป์โลกนะครับครั้งแรกก็คือในปี 2020 ซึ่งแข่งกับปาจงฮวานะครับซึ่งก็คือรายการนี้นี่แหละก็คือเกมนี้เลยที่ผมจะเอามาให้ดู แต่ว่า ก่อนที่จะไปถึงเกมเนี่ยผมขออธิบายนิดนึงก็คือ shin jinseo เนี่ย ด้วยความที่เขาไม่ได้แชมป์โลกเลยในปี 2018 2018 และ 2019 เนี่ยก็เลยมีคนล้อเขาหรือว่าให้ฉายาเขาว่าแบบ a king without crown ก็คือราชาที่ไร้มงกุฎนะครับ ก็คือจริงๆผมถ้าเกิดผมโดนล้ออย่างเงี้ยผมก็อาจจะเจ็บอยู่นะแบบราชาที่ไร้มงกุฎก็คือ เป็นที่หนึ่งอะแต่ว่าไม่เคยได้แชมป์โลกเลย ทีนี้ก็เลย ผมถ้าเกิดผมเป็น shin jinseo เนี่ยผมก็คงอยากปลดล็อกมานะครับแต่เหมือนตอนนั้นผมก็ดูสัมภาษณ์ shin jinseo ก็พูดเหมือนกันว่าแบบไม่ชอบฉายานี้เลยแบบอยากปลดล็อกแบบฉายานี้มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีนี้เราก็เลยมาดูว่า shin jinseo เนี่ยจุดเริ่มต้นของ shin jinseo เนี่ยที่ได้เป็นแชมป์โลกครั้งแรกเนี่ยแล้วก็แบบชนะรัวๆแล้วก็ได้แชมป์โลกรายการอื่นต่อมาเนี่ยมันมายังไงนะครับ ซึ่ง ผมขออธิบายเกมนี้ก่อนนะครับสถานการณ์เกมนี้เนี่ยก็คือต้องบอกก่อนว่า shin jinseo ถือขาวนะครับแล้วก็ปาจงวาถือดำ เดี๋ยวผมลอง วางให้ดูก่อนนะก็คือเนี่ยตอนนี้เนี่ยกลุ่มสีขาวนะครับก็คือมี2กลุ่มตอนนี้ถูกไหมครับก็คือตรงที่ผม mark สามเหลี่ยมไว้2กลุ่มเลย2กลุ่มนี้เนี่ย ของสีขาวเนี่ยยังไม่รอดทั้ง2กลุ่มเลยยังไม่เชื่อมกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย สีขาวเนี่ยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมนะครับก็คือสี่เหลี่ยมของสีดำก็คือสีขาวสามเหลี่ยม2เมตรเนี่ยต้องการจะกินสีดำสี่เหลี่ยม2เมตรนี้ แต่ว่า คือถ้าเป็นผมนะสมมติแบบผมเล่นเองในเกมเนี้ยผมอาจจะคิดอยู่แค่2แบบก็คืออาตาลิแล้วก็ตามมาอะไรแบบนี้นะครับก็คือเขาก็หนีได้นะแต่อย่างนี้ผมก็อาจจะอะไรแบบนี้แต่ว่าอย่างนี้ก็คือเป็นรูปออกมาที่ดำดีนะครับ หรืออาตาลิแบบนี้เลยแล้วก็คือกินอย่างนี้เลยรอดแบบนี้เลยแต่ว่าพอสีดำได้ขยายออกมาเนี่ยกลุ่มสีขาว สี่เหลี่ยมตรงเนี้ยทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็คือจะยังไม่รอดเหมือนกันแล้วอันนี้ก็คือก็ยังไอ้กลุ่มตรงเนี้ยก็คือยังไม่รอดสนิทเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็คือจะออกมาไม่ดี เพราะฉะนั้น อ๋อมันต้องทำแบบนี้นะ <laughs> ให้คำครั้งแรกนะให้อภัยผมนิดนึง ทีนี้เนี่ย สีขาวก็เลยต้องคิดพยายามทำอะไรกับสีดำสองเม็ดนี้แน่ๆนะครับ แต่ว่าก็เหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเนี่ยถ้าเกิดสีขาวคิดแบบอะไรแบบผมนะก็คือเดินนี่หรือว่าแล้วเดินเนี่ยเขาก็หนีได้ถูกไหมครับหรือว่าเดินนี่เขาก็กระโดดหนีได้อยู่ดีหรือว่าถ้าเดินจากฝั่งนี้เขาก็เดินตรงนี้สีขาวก็ไม่สามารถปิดสีดำอยู่ถูกไหมครับอันนี้ก็คือปิดไม่อยู่แน่ๆแต่ว่า เมที่ shin jinseo คิดนะครับก็คือเขาสามารถเน็ตได้เลยนะคือถ้าเป็นผมเล่นเองผมคิดว่ายังไงผมก็ไม่มีทางเห็นนะครับถ้าเกิดผมไม่เห็นเกมนี้ก่อนนะผมก็คงเดินไม่มีทางเดินได้ แต่ทีนี้เรามาดูกันว่า shin jinseo คิดยังไงแล้วเขาเก่งขนาดไหนนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าเมนนี้เนี่ยถ้าเกิดทุกคนลองไปเปิด AI ดูนะครับช่วงประมาณ 20-30 วิแรกเนี่ย shin jinseo เอ้ยไม่ใช่ shin jinseo AI จะยังไม่เห็นครับคือ AI อ่ะ ก็ไม่เห็นเมนนี้เหมือนกันต้องใช้เวลาในการอ่าน แบบสักพักหนึ่งเลยเหมือนกันแต่20-30 วินี่คือก็คือการ์ดจอของผมนะก็คือค่อนข้าง แรงแล้วนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคอมทั่วไปผมคิดว่าอาจจะใช้เวลานานกว่านี้อีก ทีนี้เรามาดูกันนะครับแต่ว่าสมมติใครที่อยากคิดนะครับสามารถกดหยุดพอสก่อนได้แล้วก็ กดดูต่อได้เมื่อต้องการดูคำตอบนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือสีขาวเนี่ยสามารถอัตลิตรงนี้ได้เลยอัตลิเชื่อมแล้วก็กระโดดเน้นแบบนี้ได้เลย แต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยจริงๆมันไม่ปกติครับคือสถานการณ์ปกติแล้วอะล้อมแบบนี้มันจะไม่ได้คือเพราะว่ามันจะโดนมันจะมีแผลเยอะครับอันนี้โดนตัดตะลิอะไรเงี้ยมันก็ดูเหมือนน่าจะออกได้แล้วนะครับแต่ว่าสถานการณ์นี้มันออกไม่ได้เพราะว่าอะไรเรามาดูนะครับก็คือสีดำเนี่ยเดี๋ยวเราดูง่ายๆก่อนนะครับเวง่ายสุดก็คือเดินสามเหลี่ยมอย่างนี้ออกมาเนี่ยปุ๊บอันนี้ออกมาไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่า ไม่ว่าจะหนียังไงก็หนีไม่พ้นแหละอันนี้ก็คือตายแหละตายข้างในแหละ ทีนี้เราดูแบบ advance ขึ้นนิดนึงก็คือกระโดดตรงนี้นะครับ กระโดดตอนที่ขาวกระโดดตรงนี้สีดำตอนที่สีดำกระโดดตรงนี้สีขาวต้องระวังนิดนึงครับถ้าเกิดสีขาวเผลอไปแทงอันนี้ก็คืออดเลยก็คือที่ทำมาตะกี้ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าอันนี้โดนกินก่อนครับอันนี้สีดำสองลมสีขาวสองลมแต่ว่าสีดำเดินก่อนปุ้ง ก็เลยไม่ได้นะครับแต่ว่ามันมีท่าอะไรนะครับที่ทำให้สีขาวเดินได้เดี๋ยวเรามาดูกัน คือตอนจังหวะเนี้ย สมมติถ้าเกิดสีดำเดินเหมือนเดิมอันนี้เดินแบบเดิมเลยแต่ว่าถ้าเกิดสีขาวยังเดินแบบเดิมอยู่อันเนี้ยมันก็อาจจะยังไม่มีอะไรนะครับสมมติถ้าเดินอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยังไม่มีอะไรแต่ว่าสีขาวเนี่ยมีท่าเท่อยู่ครับตอนที่ตัดเนี่ยตอนที่สีดำตัดเนี่ย สีขาวมีท่าเท่อยู่ เป็นก็คือเป็นหมากเด็ดเลยหมากเด็ดในเกมนี้เลยก็คือแทรกที่นี่ครับปึ้ง อันนี้ก็คือจบเลยก็คือไอ้3เมตรเนี่ยไอ้4เมตรเนี่ยคือ มองเท่งแหละก็คือแง่แก่เลยหลังจากโดนแทรกตรงนี้ครับเพราะว่าสมมติลองดูนะครับสีดำตัดสีขาวตัด ตอนนี้เนี่ยสีดำไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกินถูกไหมครับเพราะว่าสมมติเดินนี่ก็คือลมหายใจหมดแล้วตู้ม ก็คือต้องกินถูกไหมครับหลังจากกินปุ๊บสีขาวก็ตะลิ สีดำก็หนีไปไหนไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น อ๋อมันต้องย้อนอย่างนี้เหมือนเดิม <laughs> โอเคครับก็คือ อันนี้ก็คือเป็นท่าที่ shin jinseo อ่านไว้แต่ไม่เพียงเท่านี้นะครับ มันแบบไม่ได้มีแค่นี้เพราะจริงๆแล้วอะสีดำมันก็มีท่าหนีเหมือนอีกอื่นอีกเหมือนกันก็คือแปะที่นี่ ถ้าสีดำแปะที่นี่เนี่ยสีขาวต้องทำยังไงครับ อันนี้สมมติถ้าเกิด เราไม่ใช่ shin jinseo เนอะเราก็เดินเราเดินแบบไม่รู้ก่อนก็คือเราปิดเขาแปะปุ๊บเราก็ปิดแล้วก็ไม่ให้ออกใช่ไหมครับแต่ว่าสีดำก็คือยังจะ ตัดอัตลิอัตลิอัตลิแล้วก็สามารถอัตลิที่นี่ได้แล้ว อัตลิที่นี่เนี่ยสีขาวก็จะเชื่อมไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันจะเป็นรูปปิดประตูกินนะอันนี้ก็คือนี่ปุ๊บตายหมด มันเนี่ยอย่างนี้ก็คือสีดำกลุ่มเนี่ยรอดแหละ แต่ว่า shin jinseo ก็มีหมากเด็ดสวนอีก หมากเด็ดสวนของอันนี้อีกก็คือพูดง่ายๆว่าสีขาวเนี่ย shin jinseo เนี่ยเขาอ่านตั้งแต่ช็อตเนี้ย คือเขาตอนเขาเดินตรงนี้คือเขารู้แล้วว่าสีดำ ไอ้3เมตรตรงกลางตายแล้ว แต่ว่าตอนที่ดำแปะเนี่ยสีขาวควรทำยังไงนะครับ ผมบอกเลยแล้วกันนะครับก็คือสีขาวสามารถเดินที่ได้ ซึ่งแบบเอาจริงมันยากนะผมว่า แล้วสีดำก็ต้องกลับบ้านถูกไหมครับสีดำอยากกลับบ้านแต่ว่าสีขาวเนี่ยก็มีท่า หมากเด่นเหมือนเดิม หมากเด่นเดิมเลยก็ได้พูดง่ายๆผมว่าก็คือท่าคล้ายเดิมครับก็คืออัตลิแล้วก็กลับมาแทรกนะครับ ทีนี้สีดำสมมติพยายามอยากกลับบ้านเดินนี่ถูกไหมครับเราก็ตัดสีดำต้องกินถูกไหมไม่มีทางเลือกปิดปุ๊บสีดำก็อัตลิ หลายๆคนก็ถามผมว่าเอ้ามันก็เป็นโคแล้วปะอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่โคนะครับก็คือสีขาวสามารถปิดลมจากข้างนอกได้ก็คือปิดตรงนี้สีดำก็ต้องกินถูกไหมครับ แล้วสีขาวก็ไม่ต้องกินที่นี่ด้วยสีขาวสามารถปิดที่นี่ได้เลยอย่างนี้สีดำก็เชื่อมกลับไปไม่ได้อันนี้ต้องกินหมดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างนี้เนี่ยก็เลยเป็น หมากเด็ดคนดังใน EP นี้นะครับก็คือ shin jinseo เนี่ยโชว์ท่านี้แล้วก็ได้เป็นแชมป์โลกในปี 2020 ครั้งแรกนะครับในรายการนี้เลยแล้วก็กระดานนี้เลย แต่ว่าจริงๆแล้วเกมนี้มันอีกยาวนะครับก็คือในเกมจริงเนี่ยก็คือปัจจุบันก็เห็นหมดแล้วว่ามันไม่ได้ปัจจุบันก็พยายามเดินนี่แล้วก็ไปตัดพยายามสร้างสถานการณ์ให้มันยุ่งยากขึ้นประมาณนี้นะครับแต่ว่า มันจะยาวไปแล้วผมจะให้ดูแค่นี้นะครับครับวันนี้ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้ เอา EP 2เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะครับครับวันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ